เทพนิยายบนท้องฟ้า เจ้าชาย Perseus และเจ้าหญิง Andromeda กับกลุ่มดาวม้าปีกที่ส่องสว่างยามค่ำคืน เรื่องราวเทพนิยายจะเป็นยังไงนั้น เรามาฟังกันเลยครับ วันนี้ Arcturus Astronomer ขอแนะนำการดูกลุ่มดาวในโซนฤดูใบไม้ร่วงปลายฝนต้นหนาวนะครับ เป็นกลุ่มดาวเทพนิยายที่น่าสนใจมาก เรามาลองเริ่มเริ่มดูกันเลยนะครับ ก็คือเอ่อมองไปบนท้องฟ้ากลางท้องฟ้าในช่วงเวลา ถ้าเป็นเดือนตุลาคมก็จะเป็นช่วงเวลาประมาณสี่ทุ่ม ถ้าเป็นเดือนพฤศจิกายนก็จะเป็นช่วงเวลาประมาณราวๆสองทุ่ม จะเจอดาวเรียงกันสี่ดวง หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ดวงนี้เป็นกลุ่มดาวม้าปีก เป็นกล่องเป็นรูปคล้ายๆกล่องสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ เป็นม้าปีกตรงสี่ตัวนี้เป็นบริเวณตัวและมีหัว คือฝั่งนี้ดาวอีนิฟฝั่งนี้นะครับ อันนี้คือกลุ่มดาวเพกาซัสหรือว่าม้าปีก ซึ่งก็คือมีเจ้าหญิง Andromeda นะครับ มาทาง เอ่อ ห้อยติดมาทางด้านล่างครับ อันนี้ก็คือเป็นลักษณะกลุ่มดาว Andromeda โดย โดยที่มีเจ้าชายวีรบุรุษคอยช่วย นั่นก็คือกลุ่มดาว Perseus นะครับ อันนี้คือกลุ่มดาว Perseus แล้วก็อันนี้ดาวอัลกอร์ ดาวจะเรียงเป็นรูปคล้ายๆกอไก่เบี้ยวๆนะครับ โดยมีเท้าเหยียบอยู่บนดาวลูกไก่ตรงนี้ อันนี้คือดาวลูกไก่ครับ โอเค แล้วก็หลังจากนั้นก็คือ เอ่อ อันนี้ก็คือการไล่ของกลุ่มดาวโซนเทพนิยาย มองไปทางด้านทิศเหนือจะเจอ เอ่อ กลุ่มดาวราชินีแคสซิโอเปียนะครับ ซึ่งก็คือ ห้าดวงนี้นะครับที่เป็นขึ้นชื่อมา ดวงที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าดวงนี้ก็คือเป็นราชินีแคสซิโอเปียกำลังนั่งเก้าอี้อยู่นะครับ แล้วก็มีพระราชา Cepheus ก็คือกลุ่มดาวนี้นะครับ ก็คือ ห้าดวงเหมือนกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าดวงนี้นะครับ ก็คือเป็นพระราชา Cepheus นะครับ กำลังนั่ง นั่งอยู่เช่นกัน นั่งคู่กันพระราชาอยู่ทางซ้าย พระราชินีอยู่ทางขวา แล้วก็กำลังมองเจ้าชาย Perseus นะครับ เอ่อ พาเจ้าหญิง Andromeda ด้านนี้ที่ยาวๆตรงนี้นะ หนีไปกับ เอ่อ ม้าปีกเปกาซัสนะครับ หนีอะไร เขาหนีอะไร มองลงมาใต้ดาว เอ่อ ใต้กลุ่มดาวปลาก็จะเจอนี่ครับ อันนี้คือกลุ่มดาว Cetus นะครับ ก็คืออันนี้คือหัวของปีศาจรูปวาฬ แล้วก็อันนี้คือตัวนะครับ อันนี้ก็เป็นฉากของกลุ่มดาวเทพนิยายทั้งหมดในโซนนี้นะครับ เอ่อ ทวนใหม่นะครับ เริ่มจากกลุ่มดาว เอ่อ เปกาซัสครับ ลงมาแอนโดเม แอนโดเมดาครับ เจ้าหญิง Andromeda เจ้าชาย Perseus ด้านนี้นะครับ ราชินีแคสซิโอเปีย หรือกลุ่มดาวค้างคาวครับ เอ่อ พระราชา Cepheus และจบท้ายจบด้วย เอ่อ กลุ่ม เอ่อ กลุ่มดาวปีศาจ ปีศาจวาฬนะครับ ซึ่งอยู่ในทะเลเนาะ ก็คือวาฬก็เลยอยู่ในกลุ่มดาวโซนทะเล ซึ่งก็จะมีกลุ่มดาวปลา กลุ่มดาวคนแบกหม้อน้ำอะไรนี้เนาะ ปลาทางใต้ อันนี้ก็จะเป็นโซน โซน โซนที่เป็นแบบกลุ่มดาวที่อยู่ทางใต้ที่เป็นแบบเกี่ยวกับน้ำทั้งนั้นเลยนะครับ อันนี้ก็คือกลุ่มดาวเทพนิยายนะครับ เดิมเนี่ยก็คือราชินีแคสซิโอเปีย คนนี้เนี่ยก็คือเธอเป็นคนมีความมั่นหน้ามั่นใจมาก แล้วก็เชื่อมั่นเป็นอย่างยิ่งว่าลูกสาวเธอ Andromeda เป็นคนที่สวยที่สุด ทีเนี้ยก็คือคำพูดของนางเนี่ยก็ทำให้เทวดาองค์หนึ่งไม่พอใจ เทพโพไซดอนหรือว่าเนปจูนนะครับ ก็คือมีความโกรธแค้นว่าแบบ เอ่อ คนนี้มันจะมาสวยอะไรมากขนาดนี้ ก็เลยส่งปีศาจ Cetus นะครับ เป็นปีศาจ เอ่อ รูปวาฬปลาวาฬนะครับ แล้วก็ส่งมาทำร้าย บอกว่าจะแบบจะทำลายทั้งเมืองให้หมดเลย เอ่อ พระราชาไม่มีทางเลือกก็เลยส่งเจ้าหญิง Andromeda ไปเป็นตัวประกัน แต่ว่า เอ่อ ก็มีคนมาช่วยก็คือเจ้าชาย Perseus นั่นเอง ราชานี่ก็คือนั่งนิ่งๆไม่ได้ทำอะไร แล้วก็ม้าปีกก็พาเจ้าหญิง Andromeda หนีจากเจ้าปีศาจปลาวาฬ Cetus นะครับ อันนี้ก็คือเป็น story ของ ของเรื่องทั้งหมด กลางท้องฟ้านะครับ เราลองดูแบบเป็นรูปบ้าง อันนี้คือกลุ่มดาวม้าปีกเปกาซัสนะครับ มีหัวอยู่ทางด้านซ้าย ทางด้านทิศตะวันตก มุ่งหน้าทางทิศตะวันตก มีเจ้าหญิง Andromeda นะครับ เอ่อ ห้อยลงมาด้านล่าง ถ้าจากบริเวณตัวของ Andromeda ดวง จากม้าปีกดวงนี้นะครับ ดวงที่หนึ่ง ดวงที่สอง ดวงที่สาม อันนี้คือตัว Andromeda แล้วก็ลากมาจะเจอกาแล็กซี่ Andromeda นะครับ จากบริเวณสามก็ดวงที่สามคือมิราจ แล้วก็ลากไปทางซ้ายอีกหนึ่ง สอง สาม ก็จะเจอ นี่คือกาแล็กซี่ Andromeda ที่ ที่มีความน่าสนใจมากเนาะ อันนี้กาแล็กซี่ Andromeda เราสามารถดูได้ด้วยตาเปล่าในที่ที่มืดสนิทนะครับ ต่อไปก็คือ ก็จะมีพระราชากับพระรา พระราชินีเนาะ ก็คือพระราชาเซเฟอุส อันนี้นะครับ พระราชาเซเฟอุส แล้วก็พระราชินีนั่งอยู่ด้านขวา อันนี้คือกลุ่มดาว เอ่อ พระราชา พระราช พระราชาเซเฟอุส พระราชินีแคสซิโอเปีย ราชินีแคสซิโอเปีย สามารถลากไปที่ดาวเหนือได้นี่ที่เราเคยเล่าให้ฟัง จากดวงหนึ่ง ดวงที่หนึ่ง ดวงที่สอง ลาก ลากไปเป็นเส้นตรง แล้วก็ลากจากดวงที่ห้า ดวงที่สี่ ลงมาชนกันเป็นใกล้ๆดาวดวงนี้ แล้วก็ลากลงมาดวงที่ ดวงที่สาม ผ่านตัดลงมาจะเจอใกล้ๆดาวเหนือนะครับ อันนี้ก็คือเป็นลักษณะดาวแคสซิโอเปีย ต่อไปก็คือ เอ่อ หันไปทางด้านขวาเจ้า เอ่อ ราชินี ราชา เจ้าหญิง แล้วก็เจ้าชายก็อยู่ด้านล่างเนาะ เจ้าชายก็คือเจ้าชาย Perseus อันนี้ตัวเจ้าชาย Perseus เนาะ แล้วก็ อันนี้คือตัวบริเวณตัวเจ้าชาย แล้วก็ตรงนี้คือถือหัวปีศาจอัลกอร์ไว้นะครับ อัลกอร์ก็เป็นดาวแปรแสง ซึ่งสามารถ เอ่อ แปร แปรเปลี่ยนแสง แบบมีแสงกระพริบ เอ่อ หรี่ลงทุกประมาณ สามสี่ วันครั้งหนึ่ง แล้วก็ เอ่อ เจ้าชาย Perseus ก็เหยียบอยู่บนวัวที่เป็น กลุ่ม เอ่อ กระจุกดาวลูกไก่นะครับ อยู่ในกลุ่มดาววัว แล้วมองลงมาทางใต้เมื่อกี้ที่เป็นกลุ่มดาวม้าปีก อันนี้เรามองมาทางฝั่งทิศใต้ เมื่อกี้เรามองฝั่งทิศเหนือ มองฝั่งทิศใต้เจอปีศาจ Cetus ที่เป็นหางเป็นเปา เป็น เป็นรูปปลาวาฬนะครับ อันนี้คือบริเวณหัว แล้วตรงนี้คือบริเวณหาง อันนี้ก็คือมองบนท้องฟ้าทั้งหมด ก็คือจะเป็นเซตของกลุ่มดาวเทพนิยายตรงนี้นะครับ เราเราจะลองใส่ขอบฟ้าดู ก็อันนี้ก็จะเป็นโซนกลุ่มดาวเทพนิยาย ลองดูแล้วเราก็จะเห็น เห็น เห็นได้ครบ ไล่จากทางด้านทิศเหนือไปทางทิศตะวันออกเนาะ ก็คือ Cepheus พระราชา พระราชินี เจ้าชายนะครับ แล้วก็เจอ เจอกลุ่มดาววัวในกระจุก แล้วก็กระจุกดาวลูกไก่ ฝั่งด้านใต้ก็มีปีศาจ ปีศาจปลาวาฬ Cetus นะครับ ถ้าไล่ขึ้นไปด้านบนจาก จาก เอ่อ ราชินีก็คือไล่เจอ Andromeda นะครับ เจ้าหญิง Andromeda เจอสี่เหลี่ยมม้าปีกเปกัสซัส นะครับ อันนี้ก็คือเซตของกลุ่มดาวเทพนิยายนะครับ ก็หวังว่าจะลองดูกลุ่มดาวนี้เป็น แต่ว่าให้เริ่มดูจาก สอง จุดหลักๆ คือม้าปีกสี่ดวงนี้ แล้วก็ให้เริ่มจาก Cassiopeia นะครับ ที่เป็นรูปตัว เอ็ม แล้วก็หาดาวเหนือด้วยครับผม ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
ฟังจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ หรือกด Subscribe Channel ของเรา Arcturus Astronomer นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป แล้วเรามาติดตามปรากฏการณ์ทางดาราศาสตร์ เรามาดูดาวกันให้เป็นใน Channel นี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามเรามาตลอด สวัสดีครับ